ว่าด้วยนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้งของคณะนิติราษฎร์ สาเหตุที่กลุ่มญาติผู้เสียชีวิตร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอีกฉบับขึ้นมาเนื่องจากญาติเห็นว่า ร่างของวรชัยยังมีความคลุมเครือเรื่องการปฏิบัติการทางทหาร ว่าจะได้รับการนิรโทษกรรมด้วยหรือไม่ ประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของวรชัยยิ่งยืนยันว่า ร่างดังกล่าวตั้งใจจะนิรโทษเจ้าหน้าที่ทหารทั้งหมด ทำให้กลุ่มญาติไม่เห็นด้วยและผลักดันร่างฉบับของตัวเองออกมา ผู้ต้องขังมาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังไม่ชัดได้รับนิรโทษหรือไม่ พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและปรองดองที่กล่าวมาข้างต้น ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการนิรโทษกรรมผู้ที่ถูกตัดสินว่าผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนื่องจากต้องขึ้นอยู่กับการตีความของศาล นับว่าเป็นการแสดงออกหรือการกระทำที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่ และรัฐบาลเองก็อาจจะเลี่ยงนิรโทษกรรมผู้ต้องขังในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องจากอาจเป็นเหตุให้เกิดกระแสต่อต้านสูงจนอาจไม่สามารถออกกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับใดได้เลย ล่าสุดนายวรชัยเหมะก็ย้ำว่า จะพยายามผลักดันให้พรรคเพื่อไทยบรรจุร่างนิรโทษกรรมให้พิจารณาในที่ประชุมรัฐสภาสมัยสามัญเป็นวาระแรก ก่อนการพิจารณางบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือพระราชบัญญัติกู้เงิน สองล้านล้านบาทเพื่อเอาใจมวลชนคนเสื้อแดง ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของญาติไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนักจากสสเพื่อไทย แต่พรรคประชาธิปัตย์กลับออกมาสนับสนุนร่างของญาติโดยระบุว่ามีแนวคิดสอดคล้องกับแนวคิดพรรคประชาธิปัตย์และเชื่อว่าจะนำไปสู่การปรองดองได้ แม้เนื้อหาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของญาติจะยังไม่ได้เป็นร่างสุดท้าย เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะยื่นให้กับรัฐสภา แต่การพยายามผลักดันร่างนี้ออกมาอาจเป็นการสะท้อนความไม่พอใจ และไม่ไว้วางใจของคนเสื้อแดงที่มีต่อรัฐบาลและนปชว่า มีความจริงใจเพียงใดในการเอาผิดทั้งผู้สั่งการเจ้าหน้าที่ทหาร รวมถึงการค้นหาความจริงในเหตุการณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปล่อยตัวนักโทษในคดีการเมืองออกจากคุก นอกจากแรงเสียดทานที่เกิดจากมวลชนคนเสื้อแดงต่อรัฐบาลนปชแล้ว ประเด็นเรื่องการนิรโทษกรรมยังถูกหยิบยกเป็นประเด็นหลักของการขับไล่รัฐบาลของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้ โดยทางกลุ่มประกาศว่าให้ทำตามข้อเรียกร้องภายในเจ็ดวันมิเช่นนั้นจะปักหลักชุมนุมยาว คำตอบต่อสถานการณ์ดังกล่าวอาจตอบได้เมื่อรัฐสภาเปิดสมัยการประชุมในต้นเดือนสิงหาคมนี้ ว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญต่อการพิจารณาต่อร่างใด และการแปรยติต่อร่างนิรโทษกรรมต่างๆจะออกมาเป็นอย่างไร น่าจะช่วยให้เห็นแรงเสียดทานที่จะเกิดขึ้นจากหลายฝ่าย และอนาคตของรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ทางด้านของกลุ่มพปชก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการใช้โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์จัดเวทีผ่าความจริงของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะมาจากการถูกกดดันแล้วก็เป็นความพยายามที่จะยั่วยุค่ะ นายพงษ์พิสิทธิ์คงเสนาหรือเล็กบ้านดอนประธานภาคีพลังประชาชนหรือพปช ได้กล่าวถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์จัดเวทีปราศัยผ่าความจริงเมื่อวานนี้โดยระบุนะคะว่าถือเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ต้องการยุยงให้เกิดความรุนแรง ระหว่างผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายโดยจะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าพื้นที่ชุมนุมของทั้งสองฝ่ายนั้นห่างกันไม่ถึงสามร้อยเมตร ส่วนการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์พบว่าเป็นข้อมูลเดิมๆไม่มีอะไรใหม่ซึ่งสร้างความแตกแยกและเกลียดชังให้มากกว่าเดิม ส่วนประเด็นที่พรรคประชาธิปัตย์กล่าวหาว่าเวทีการชุมนุมของกลุ่มพปชที่อนุสาวรีย์หลักสี่กระทำการผิดขั้นตอนในการขอใช้พื้นที่โดยเปรียบเทียบกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ทำถูกขั้นตอนนั้นนายพงษ์พิสิทธิ์ตอบโต้ว่าการขอใช้พื้นที่อนุสาวรีย์หลักสี่เป็นการขอใช้ที่ถูกต้อง ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้เป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงไม่ใช่อำนาจการจัดการของสำนักงานเขตบางเขน ประธานพปชยังอ้างด้วยนะคะว่าในทางกลับกันเป็นฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าที่ใช้อำนาจในทางมิชอบผ่านยังผู้อำนวยการเขตบางเขนให้บังคับโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เปิดพื้นที่ปราศัยค่ะ
คือใช้อารมณ์อ่ะใช้อารมณ์ในการพูดจาซึ่งมันไม่ได้มีเหตุผลของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลยโดยเพราะเมื่อเมื่อวานเนี่ยเขาพูดถึงกรณีของทางด้านเวทีภาคีพลังประชาชนใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำถูกต้องตามกฎหมายอะไรต่อมีอะไรเนี่ยบ้านเมืองนี่เป็นประชาธิปไตยทำไมคอยขัดขวางเวลาเขาจะไปเปิดเวทีอะไรที่ไหนเนี่ยถามจริงๆอ่ะรัฐบาลเขาเขาเคยไหมเคยไปขัดขวางไหมก็ไม่มีไม่เคยมีใครไปขัดขวางเลยเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยนะเดินทางไปทุกเวทีเนี่ยเพื่อไปยั่วยุ แล้วก็สร้างความรู้สึกที่มันมันเกลียดชังกันมากกว่าในส่วนตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ติติงไปนิดนึง โดยเฉพาะทางด้านผอ.เขตบางเขน ซึ่งตรงนี้สามัญสำนึกหรือทัศนคติของของคุณเนี่ยวันนี้คุณใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าทางด้านโรงเรียนเนี่ยเขาเขาไม่ยินยอมอยู่แล้วแต่วันนี้คุณเนี่ยนะเพราะความรู้สึกของคุณหรือหรือใจของคุณเนี่ย คุณเครียดแค้นฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ไปฝักใฝ่กับการเมือง
นายพงษ์พิสิทธิ์กล่าวอีกนะคะว่าการเคลื่อนไหวต่อจากนี้พปช.จะรอดูท่าทีของกลุ่มที่คิดจะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหากกลุ่มไหนที่มีการกระทำที่ขัดต่อกระบวนการประชาธิปไตยพปช.เองก็จะออกมาเคลื่อนไหวปกป้องรัฐบาลค่ะ
โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าการกลับมารวมตัวกันขององค์การพิทักษ์สยามนั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์ฝนตกขี้หมูไหลนะครับโดยที่แนวคิดนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงวางแผนล้มรัฐบาลหัวชนฝาขณะเดียวกันก็มองว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำตัวเหมือนเด็กเกเรชอบโยนบาตรให้กับรัฐบาลครับ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปเปิดเวทีผ่าความจริงที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครย่านบางเขนแต่ทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตโดยมองว่ามหาวิทยาลัยอยากวางตัวเป็นกลางทางการเมืองแต่นายอภิสิทธิ์กลับกล่าวหารัฐบาลว่าไปปิดกั้นซึ่งนายอภิสิทธิ์กำลังโยนบาปไปที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลโดยปราศจากความจริงเชื่อว่าไม่มีคนในรัฐบาลไปสั่งห้ามให้นายอภิสิทธิ์ไปจัดเวทีผ่าความจริงในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครได้ เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของทางมหาวิทยาลัยที่จะดำรงความเป็นกลางทางการเมืองนายอภิสิทธิ์เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็ควรรู้มารยาททางการเมืองไม่ควรดึงความขัดแย้งทางการเมืองเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยไม่ควรใช้สถานที่ต่างๆเป็นเครื่องมือขยายความขัดแย้ง โดยขอให้นายอภิสิทธิ์เลิกทำตัวเป็นเด็กเกเรไม่ได้ดั่งใจก็ออกมาโวยวายออกมากล่าวหาไปทั่ว นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวถึงกรณีการกลับมาขององค์การพิทักษ์สยามหรือว่าอพสเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ โดยแถลงข่าวเปิดตัวพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพประธานอพสคนใหม่และเปิดตัวคณะเสนาธิการร่วมประกอบด้วยกลุ่มบุคคลที่เห็นแล้วก็รู้ว่าอยู่ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดพร้อมยื่นเงื่อนไขหกข้อให้รัฐบาลปฏิบัติภายในเจ็ดวันมิฉะนั้นจะนัดชุมนุมขับไล่รัฐบาลในวันที่ สี่ สิงหาคมว่าการเปิดตัวขององค์การพิทักษ์สยามในช่วงหน้าฝนครั้งนี้ไม่ต่างจากฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมารวมกัน รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหารมาสองปีบ้านเมืองกำลังเดินไปด้วยดีแต่กลับมีกลุ่มบุคคลที่ใครก็รู้ว่ามีแนวคิดเพียงอย่างเดียวก็คือล้มรัฐบาลไม่เคยเคารพเสียงประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยครับ ขณะที่ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลไม่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นการจัดเวทีปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์หรือการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามแต่เป็นห่วงเรื่องการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงโดยเฉพาะกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ได้กล่าวแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อชีวิตของบุคคลในคณะรัฐบาลและครอบครัวบนเวทีปราศัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้สังคมเกิดความไม่สบายใจและไม่เห็นด้วยเนื่องจากอาจเป็นการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงขึ้นได้ ทางนี้นายสุเทพเองเป็นผู้ใหญ่และมีความอาวุโสทางการเมืองน่าจะรู้ดีว่าอะไรควรอะไรไม่ควรครับ
เสื้อแดง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะก็เตรียมที่จะจัดงานวันเกิดให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกันอย่างยิ่งใหญ่ค่ะพร้อมร่วมกันเป่าเค้กทุเรียนหลินลับแลเก้าปอนด์ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ที่ศูนย์ประสานงานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ตำบลป่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นำโดยนายปัณวัฒน์นาคมูลประธานนปชจังหวัดอุตรดิตถ์ ดาบตำรวจทินทิพัฒน์นะคะธรรมจักรประธานนปชจังหวัดแพร่และนายจรัญบุญมากประธานนปชจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันแถลงในนามนปชสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือถึงการเตรียมการจัดงานวันเกิดให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ นอกจากนี้กลุ่มนปชสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือจะมีการจัดกิจกรรมในวันดังกล่าวพร้อมกันทุกจังหวัดนะคะซึ่งเป็นการจัดงานกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อแสดงถึงความเคารพและศรัทธาที่มีต่อพันตำรวจโททักษิณที่สร้างผลงานไว้ให้กับคนไทยทั้งประเทศหลายด้านถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุด อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงต้องการให้พันตำรวจโททักษิณกลับประเทศไทยโดยเร็ว โดยจะมีการจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่วัดใหญ่ท่าเสาตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ โดยจะมีการจัดนิทรรศการผลงานของพันตำรวจโททักษิณมีการอ่านบทกวีและเป่าเค้กวันเกิดที่จะทำเป็นเค้กทุเรียนหลินลับแลหนักเก้าปอนด์ซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของอำเภอลับแลที่อร่อยที่สุดในโลก ส่วนจังหวัดใหญ่มีการจัดงานพร้อมกันหลายพื้นที่อาทิจังหวัดนครสวรรค์จัดที่วัดสังฆมงคลตำบลหนองปริงอำเภอเมืองนครสวรรค์มีการจัดเลี้ยงพระเก้ารูปส่วนจังหวัดน่านก็จะจัดที่วัดศรีพ้นต้นอำเภอเมืองน่าน ขณะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะจัดที่วัดทุ่งเศรษฐีตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดอุทัยธานีจัดที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอสว่างอารมณ์ ขณะที่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจะมีการจัดงานใหญ่ที่จังหวัดแพร่ในนามคนเสื้อแดง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีการทำบุญเลี้ยงพระเพลมีพิธีสืบชะตาเสริมบารมีให้กับพันตำรวจโททักษิณที่วัดสวรรค์นิเวศอำเภอเมืองแพร่ โดยนิมนต์นิมนต์พระเกจิดังทั่วภาคเหนือมาเป็นเจ้าพิธี นอกจากนี้การจัดงานดังกล่าวนะคะจะมีแกนนำนปชและศิลปินคนเสื้อแดงเข้าร่วมนำโดยพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์และนายพายัพปั้นเกตค่ะ
ต่อกันที่เกษตรกรไร่ข้าวโพดนะครับก็เสนอไปยังรัฐบาลให้ช่วยลดต้นทุนการผลิต แล้วก็การแก้ปัญหาภัยแล้งครับขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นห่วงเกษตรกรรับผลกระทบจากกรณีบริษัทสหฟาร์มประสบปัญหาทางการเงินครับ นายยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมพร้อมตรวจสถานการณ์การผลิตและการตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต ห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด โดยร่วมประชุมหารือสถานการณ์การผลิตและการตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่โกดังกันเองพาณิชย์ พบปะเกษตรกรและผู้ประกอบการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมไปถึงติดตามสถานการณ์การเพาะปลูกและเยี่ยมชมแปลงไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตำบลสุขสำราญอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีเกษตรกรเข้าร่วมกว่า สองร้อย คนครับ โดยนายยันยงระบุว่าเป็นการติดตามปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะ